ตอนนี้ขบวน 446 กำลังเข้าสู่ สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่ 1 นะครับ ท่ามกลางสายฝนด้วย ตะกี้ก็นึกว่าจะไม่มีทรผลัด 2 มาแล้วนะครับ แต่ว่า ตอนนี้น้องๆกำลังเข้ามานะครับ นี่ก็ขอดู ไม่สนใจเนาะ ปีนี้รู้สึกว่าจะน้อยอยู่นะครับ มีทร2ไม่กี่คน เนาะ ตะกี้ก็เห็นรถเข้ามาคันเดียวเองแหละนะครับ ส่วนของปีที่แล้วจะมีเยอะกว่านี้มากเลยนะครับ เป็นแถวเลย นี่ก็เสียงนกหวีดนะครับ ให้ถอยออกจากบริเวณเส้นเหลืองตรงนี้นะครับ รปภ.เขาก็ ให้สัญญาณแล้วนะครับ ตอนนี้ 446 ก็ เข้าสู่ ชานชาลาที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หัวขบวน รถจักร ก็ผ่านประแจมาแล้ว ตอนนี้ประตูกั้นชานชาลาที่ 2 ก็ปิดเรียบร้อยนะครับ ถูก ไม่ให้เดินข้ามไปข้ามมาแล้วนะครับ 4153 เป็น รถจักรทำการนะครับ ก็ไม่รู้รุ่นไม่รู้ยี่ห้อเหมือนกันนะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันเนาะ ก็รถจะจอดอยู่ 3 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็รีบขึ้นหน่อยแล้วกัน ก็ จอดแล้วก็บาย ตอนนี้นะครับก็สถานีสุราษฎร์ก็ได้เวลาปล่อย 446 นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดู ขบวนรถออกนะครับ อันนี้ก็เป็นน้องทหารทร2นะครับ เรียกว่าน้องทหารก็คงยังไม่ใช่อะเนาะ เพราะยัง อยู่ในชุดพลเรือนอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็ ท้ายขบวนคีรีรัตน์นะครับ ไม่แน่ใจว่า 44 เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็ออกไปก็เดี๋ยวก็ออกจากสถานีสุราษฎร์ไปแล้วก็ ไป พบกันที่สะพานจุลจอมเกล้านะครับ วิวสวยๆเหมือนเมื่อเช้าอะครับ ทริปนี้ก็เป็นขากลับเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ดูกันยาวๆเลยเนาะ ตั้งแต่ท้ายขบวนคีรีรัตน์เนี่ย นะครับ อันนี้ แน่ ออกแล้วนะครับ ออกแล้วออกแล้ว วันนี้ก็ช้าพอสมควร แต่ว่า ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงตามตารางเวลานะครับ ตารางเวลามันก็จะ บ่ายสอง เข้าถึง แต่ตอนนี้ก็บ่ายสองออกแล้วนะครับ ค่าตั๋วก็ 17 บาทนะครับ อันนี้ หอมพริกขั่ว อันนี้ก็ปูเก๊กนะครับปูเก๊กบูรชัดชัยากร นะครับอันนี้ ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้เป็นชานชาลาที่2ต่อชานชาลาที่3นะครับ เดี๋ยวก็จะมีป้าย สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับก็มีพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรด้วย ครับ ก็ตอนนี้ก็ กำลังออกจากชานชาลาที่1เข้าสู่รางประธานนะครับ ก็มีการทดสอบเบรกหรืออะไรวะหรือว่า หัวประแจยังไม่พร้อมหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ มีการหยุดชั่วคราวหยุดนิดนึง นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีตรง สะพานจุลจอมเกล้าครับบาย ถ้ารายการนี้เป็นที่ถูกใจก็รบกวนขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและ เป็นรายได้ในการที่จะผลิตผลงานชิ้นต่อๆไปออกมานะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ